กราบสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็พอกันเก้าช่องรินสาวอุบลจ้ะพี่น้องจ้า เที่ยงแล้วพี่น้องเที่ยงแล้ว <coughs> พามาเก็บอันอุ้ยตัวอะไร <laughs> พี่น้องใจพี่น้องตัวเงินตัวทอง พี่น้องมาหากินพี่น้องเนี่ยน้อยไปดับไปแล้วไปแล้วตัวเงินตัวทองพี่น้อง สิมาอันเก็บผักไปกินกับ อันตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องจ้า ไปเก็บตำบักหุ่งก่อน ขอได้เด้อเก็บเอาโลดเพิ่นว่า ผักหยังบ่ฮู้จักคือกัน เดี๋ยวเอาเพิ่นก่อน ผักกล้วยเล้งบ่พี่น้องผักหยังบ่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ <laughs> เจ้าของเพิ่นไปอัน เจ้าของเพิ่นไปกัมพูชาจ้ะพี่น้องจ้า ขอนะเด้อจากต้องคำกกปีก็ตามบักหุ่งดอกจ้า ผักอะไรนางไม่รู้นี่พี่น้องประกาศวะ ค่าฮด <laughs> ค่าฮดจ้า มาละจ้ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นสาวอุบลเด้อพี่น้อง ไปเก็บผักมาเมื่อหัน ตามแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อตามแบบบ้านๆ ตามแบบบ้านๆเรา ใส่บักกอกนะพี่น้องบักกอกหวานหวาน บักกอกนั่นคือหวานแท้ มันบักกอกสมมันยังไง ตามออกมาแบบรสชาติหวานๆน้ำเลยพี่น้อง เขาไม่ใส่น้ำตาลเด้ นี่ครับพี่น้องเก็บผักเข้ามามาหั่น ว่ามันเนี่ย ขนมมาเนี่ยขนม
ขนมสับ
แคบหมูน้ำจ้าจะมามาสวยอย่างมาก
กินน้ำแน่ค่ะ ไปดูกล่องก่อน
สบายดีก่อนแคบหมูกับบัตะแข็งพอโล <laughs> แคบหมูบัตะแข็งครับวะ แข็งบ่ แข็งบ่
เนาะ
แข็งบ่
กรอบกรอบ
กระปุ่นนะพี่น้องคือแบบถาดมาก คือแบบถาดมานะคะขนมจีน ไปกินซ้ำหนังก่อน เจ็บปะ หวานเนาะบักกอกไหม แค่หน่อยเดียว โอ้ย สวยปะครับพี่น้อง <laughs> ดอกไม้ คำแรก กรอบเลย ผัก ไผมาลักผักอยู่วะ ใช่ปะ ว่าไปย้อนเอาผักเขาสามสี่ต้น แซ่บพี่น้อง แซ่บ บักกอกบางต้นฝาดเนาะ ต้นก็ฝาดเด้ บางต้นก็เปรี้ยว อันนี้ออกหวาน ผักแซ่บๆ พี่น้อง ผัก อยู่หมดก่อนเขาเจ้าสิมาวะเนาะ ครับ ผักอะไรไม่รู้ แต่ว่าอร่อยพี่น้อง แซ่บ ผักบัวเด้งบอกว่า เขาจะเอาไปหาซื้อเม็ดมาปลูกเดี๋ยว กินกับตำบักหุ่งแซ่บดี ของอร่อยมีน้อย จะซื้อในมาปลูกผักอันนี้ แซ่บเนาะ เมื่อล่ะ ผักแซ่บหลาย หวานบักกอกพี่น้อง เข้ากันได้ดี แคบหมูก็เข้ากัน แต่พอตั้งแต่ท้องฮะ ตัวเหี้ย <laughs> ลูกมาหารถกูซะ หมูกรอบกรอบกรอบ แคบหมู เบิ่งทรงคือจะแข็งเนาะ คือบ่แข็ง ถ่ายข้าวปุ้น แห้งแล้งจักหน่อยพี่น้อง ไปละ แห้งคอย เสียบช่วงไอเดีย แซ่บโอ้ย แซ่บสะใจทำอะไร
กินเหือแตก
ฮะ
กินจนเหือแตก
เหือแตกเหือแตกแซ่บหลายหัว แซ่บกรอบแซ่บ
เหือแตกเครื่องสำอางหลุดไปเลย
อันใดอยากงามเนาะ บ่มีเขาซื้อของแพง ผัวเขาได้ แจ้งผัวเบิ่งเลยล่ะ แบบว่าแจ้งแต่ผัวเดี๋ยวเมียงามเด้อผัดว่า รุดกับผ้าใหม่ ซื้อเป็นรถสุก แบบนี้ ถึกปากอาหารถึกปาก ลองบ้าง แซ่บ โอ้ยนางกินหมดได้แต่นาง มา วันนี้นางกินหมดนะจ๊ะ จะบอกให้ เอาละพี่น้อง หมดแล้วจ้า แซ่บแซ่บ บักกอกออกหวานหวานพี่น้องแซ่บหลายตำข้าวกับบักหุ่งดีขนาด หมูกรอบกับกรอบกรอบค่ะแคบหมูก็ได้ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้รินสาวอุบลวันนี้ก็นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามรินสาวอุบลเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่และ FC ตามเพจเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สบายดี